นี่ก็คือจากกล้องสดธรรมดานะครับ vivo V27 5G ครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ติดกับเลนส์ซูมกันครับ กล้องสดก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ติดกับเลนส์ซูมตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ
ให้เราลูบหัวมันลงมาอย่างเงี้ย เนี่ย
ไปเฮ็ดขนมันปลิว
มันเป็นรูปอะไร
ก็ยุงหนำ
นำจริง
เอามือนั่น
ฉันว่ามันน่าจะมีเมฆบังหรือเปล่าอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย หรือว่าเราต้องปรับตรงกล้องมันอีกเหรอ
มี
ทีเจเธอดูดีๆ มันเหมือนข้างๆนี้มีเส้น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 อย่างนี้แหละ
ไหน
เนี่ย
ยุงกัดมึงเฮ้อ
ดูดีๆเนี่ย เส้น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 อย่างเงี้ย ฉันว่ามันมีแหละนี่นี่นี่ตรงนี้จุด
อ๋อ เออจุดจุดจุดแล้วมันก็มีเส้นเหรอ
ข้างๆมันน่ะดูดิ มันมีจุดแล้วก็มีเส้นเส้นเส้นออกอย่างนี้ด้วยอ่ะ เธอไม่เธอดู
อืม ลุงข้อมือ
ดูมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้เราใช้กล้องจากโทรศัพท์ vivo V27 5G นะครับ ดูครับ ซูมเห็นพระจันทร์อย่างชัดเจน ดูมันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม เนี่ย
เบจังหันแมว
เอ๊ะ
เอ๋ยเมฆมาแล้วเว้ยเฮ้ย เมฆจะบังหมดแล้ว น่าเห็นไหมเห็นเมฆไหมเห็นเมฆลอยไปลอยมาไหม
เบ้ เบ้ เบ้
พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาแล้วเนี่ย มันมีเมฆบัง ถ้าเมฆไม่บังนี่คือน่าจะชัดกว่านี้มั้งเนาะดู อย่างกับอะไรวะ ไอมีรังสีอย่างเงี้ย เห็นไหม
มันเหมือนไอเย็นในตู้เย็นมากกว่านะเนี่ย
ไปขึ้นห้องละ ยุงนำนะ เป็นไข้เลือดออกเขาแหละ
ดู บังหมดแล้วเมฆ
โอ้ ในนั้นยังเห็นอะ อันนี้เราไม่เห็นแล้ว เห็นปะ
ไปขอมือหน่อย
ดูจากตามองไม่เห็นนะ เห็นไหม ในกล้องมันยังมองเห็นนะ โอ้ โคตรเจ๋งอะ
นี่ออกมาแล้ว
เมฆนี่คือลอยไปลอยมาเลยเว้ย
เป็นฝนมันจะตกหรือเปล่า ไลฟ์สดยันเที่ยงคืนนะอย่างนี้ ว่าเมฆมันจะไปถึงไหนได้บ้าง พระจันทร์ไปถึงไหนได้บ้าง ยังไลฟ์สดอย่างนี้นะ
ก็ เฮ้ย มันก็ปันปล่อยปุก
เสียงนับปะ
มาแล้ว เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม
อันนี้เหมือนอะไร
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราสร้างจากภาพ AI
เหมือนอะไร เหมือนอะไร ฮะ เบ๊ะ เหมือนอะไร นอนเถียง
ปัด ทะ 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 ว้าว สวยมากเลยครับ ทั้งหมดที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ ก็คือใช้เป็นกล้องโทรศัพท์ vivo V27 5G นะครับ แล้วก็ติดกับเลนส์ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวจะถอดออกให้ดูนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ภาพวิดีโอที่เห็นทั้งหมดก็ใช้จากกล้องโทรศัพท์ติดกับเลนส์ซูมตัวนี้ครับ นี่ครับ นู่นนะครับ กล้องสดพระจันทร์มืดไปแล้วครับ